การเป็นเมียคืออะไร การเป็นเมียคือมีสิทธิในการครอบครองทรัพย์สิน ไม่งั้นจะเป็นเมียทำไม สรุปนี่รวมเป็นชื่อเขาดีไหมหรือชื่อเราดีหรือสองชื่อ ชื่อเขาสิคะ ทำไมต้องเป็นหนี้ร่วมกันซื้อรถเหรอ รถเป็นชื่อใคร ชื่อเขา ถ้าเป็นชื่อเขาก็ให้เขาออกหมดเลย ทำไมรถไม่เป็นชื่อเรา อันนี้สติแล้วหนึ่ง ทรัพย์สินต้องเป็นชื่อเรานะคะ มันจะมีประเด็นนี้เธอระวังนะ ถ้ารถเป็นชื่อเขา เธอช่วยเขาผ่อน เธอเป็นหนี้ร่วมกัน วันไหนเลิกกันเขาเอารถไป เธอผ่อนฟรีนะ เรายังไม่ได้จ่ายร่วม แต่ถ้าจ่ายร่วมต้องเป็นชื่อเราใช่ไหมแม่ ใช่แล้ว อันนี้ให้เขาผ่อนไปเลย เธอไปเซ็นค้ำหรือเปล่า เห็นไหม คุณเห็นไหม ไหนบอกว่าความรักมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินไง อันนี้ยังไม่ได้แต่งงานนะ อันนี้ตกลงซื้อรถร่วมกันนะ ดูมันดูมันเป็นชื่อมัน ถ้าเป็นชื่อเขาก็ให้เขาผ่อนสิคะ บ้านที่หนูอยู่เป็นชื่อใคร ต้องเป็นชื่อเมีย รถที่หนูขับเป็นชื่อใคร ต้องเป็นชื่อเมีย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ อย่างน้อยก็เป็นชื่อเรา เขาไม่ยอมเห็นไหมมันหัวหมอ มันบอกรักเรา มันบอกว่าโอ้เป็นเมียของเขา แต่พอออกรถเป็นชื่อมัน คุณเห็นเปล่า สุดท้ายคุณจะไม่ได้อะไรเลย มีสตินะ ทุกคนมีสตินะ เห็นไหม เคยออกรถชื่อเขาเลิกกันสรุปไม่ได้อะไรเลย ถูก บทเรียนราคาแพงนะลูก เกิดเรื่องราวซ้ำๆแต่เปลี่ยนตัวละคร เป็นแบบนี้ตลอด ไหนบอกว่ารักเราขนาดไหนอะ คุณฮันนี่มูนบอกว่าแฟนเก่า เขาเคยพูดว่าถ้าแต่งงานกันเขาจะสลักหลังใบทะเบียนสมรสว่าถ้าเลิกกันสมบัติของเขา เขาจะไม่แบ่ง หมายความว่าเขาไม่แบ่งเราเลย เฮ้ยฉลาด มันมีอย่างนี้ลูก มันมีชาวต่างชาติที่ได้เมียไทย ตอนจดทะเบียนมันจะเขียนสัญญา สัญญาก่อนจดทะเบียน มันจะเขียนว่าทรัพย์สินที่เขาเคยให้ภรรยาเอาของเป็นของเขาหมดเลย ถ้าเลิกกัน แล้วคุณน่ะ ไปอยู่กับเขาโดยไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่ต่างจากเมียเช่า การเป็นเมียคืออะไร การเป็นเมียคือมีสิทธิในการครอบครองทรัพย์สิน ไม่งั้นจะเป็นเมียทำไม คุณต้องมองให้ลึกและเคลียร์ เป็นเมียกับเป็นแฟนมันต่างกันยังไง เป็นเรื่องเบสิกไหม เป็นเรื่องเบสิก แต่หลายคนแม่งมองข้าม ถ้าเรื่องเงินมันไม่ใช่ปัญหา มันจะฟ้องร้องคดี ฟ้องหย่ากัน แบ่งทรัพย์สมบัติกันทำพระแสงอะไร